ไปดูกันต่อสำหรับพื้นที่ชลบุรีนะคะกับเพชรบูรณ์ก็มีการออกมาทำกิจกรรมเหมือนกันสำหรับ 22 กรกฎาคมก็คือเมื่อวานนี้ที่ชลบุรีกันก่อนนะคะสำหรับกิจกรรมเขาบอกว่ามันเป็นการชุมนุมที่แฝงไปด้วยคุณประโยชน์ก็คือว่าเก็บขยะไปด้วยนะคะเกิดขึ้นที่บริเวณแหลมแท่นอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะคะก็จะมีการรวมตัวกันประมาณ500กว่าคนนะคะแล้วก็มีหลายกลุ่มนะคะที่มารวมตัวกันชูป้ายประท้วงขับไล่รัฐบาลแต่ก็มีกำลังตำรวจนะคะเจ้าหน้าที่ประมาณ100นายเข้ามาป้องกันเหตุแล้วก็ดูแลความสงบทีนี้บรรยากาศก็คึกคักนะคะเพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมต่างชูป้ายมีทั้งป้ายคนชนไม่ทนอีกแล้วอำนาจประชาธิปไตยของประชาชนคนชนไม่ทนอีกแล้วเผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญแล้วก็อันที่เด็ดที่สุดนะคะหลายคนบอกว่าอันนี้เนี่ยโอ้โหสุดๆไปเลยพรกฉุกเฉินหรือชั่วฟ้าดินสลายเขาเขียนกันอย่างนี้เลยนะทีนี้ในหนึ่งแกนนำที่ไป ปราศัยนะคะที่ชลบุรีก็มีนายพานุพงษ์จัดนอกหรือว่าน้องไม้ถ้าทุกคนยังจำได้คือหนุ่มระยองที่เคยไปชูป้ายประท้วงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ไปลงพื้นที่ที่จังหวัดระยองมีการขึ้นปราศัยด้วยนะคะท่ามกลางเสียงปรบมือจากผู้ชุมนุมเป็นอย่างมากเลยล่ะแล้วก็มีการยื่นข้อเสนอให้รัฐบาลก็คือต้องยุบสภาหยุดคุกคามประชาชนร่างรัฐธรรมนูญใหม่แล้วก็ระบุบอกว่าภายใน2อาทิตย์ถ้าข้อเรียกร้องทั้ง3ข้อไม่สำเร็จแน่นอนว่าไปเจอกันที่รัฐสภานะคะซึ่งการชุมนุมก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงก่อนที่จะรวมตัวกันชู3นิ้วเป็นเชิงสัญลักษณ์แล้วก็ร้องเพลงชาติไทยหลังจากนั้นก็ประกาศแยกย้ายกลับบ้านโดยไม่มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นแต่อย่างใดค่ะ ขณะที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะก็มีรายงานเหมือนกันว่ามีกลุ่มประชาชนน้องๆนักศึกษาน้องๆนักเรียนเดินทางไปนะคะที่หน้าที่ว่าการอำเภอหนองไผ่ไปชูป้ายแบบนี้นะคะบอกว่าอยากจะเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยลาออกหรือว่ายุบสภาโดยมีกำลังตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบเข้ามาดูแลนะคะแต่ก็ไม่ได้มีความรุนแรงเกิดขึ้นเพราะว่าประชาชนก็ไม่ได้ไปเยอะมากนะคะก็คือควบคุมได้ง่ายว่าอย่างนั้นแหละทีนี้เขาก็บอกว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยผลัดเปลี่ยนกันปราศัยนะคะโดยโจมตีไปที่เรื่องของความล้มเหลวของการบริหารงานของรัฐบาลแล้วก็บอกว่าถ้าท่านนายกลาออกเนี่ยมันเหมือนกับว่าคืนอำนาจให้กับประชาชนเพราะว่าเนื่องจากที่ผ่านมา รัฐบาลชุดนี้ไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรให้กับประเทศไทยได้เลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็บอกว่าจะให้เวลากับรัฐบาล2สัปดาห์ถ้า ไม่ทำตาม3ข้อที่เรียกร้องไปก็จะมีการยกระดับการชุมนุมแล้วก็เรียกร้องแบบนี้อยู่เรื่อยๆอันนี้เป็นในพื้นที่ชลบุรีกับเพชรบูรณ์นะคะก็มีกลุ่มไปถือป้ายแบบนี้ก็มีอยู่ป้ายหนึ่งที่เขาบอกว่าเฮ้ยท่านนายกกลัวป้ายเหรอเขาก็อาจจะไม่ได้กลัวป้ายหรือเปล่าแต่ว่าอาจจะเป็นห่วงความรุนแรงนะคะหรือว่าเรื่องราวของโควิด -19 ที่น้องๆก็อาจจะมีการไปรวมตัวกันเยอะๆแล้วก็กลัวว่าโควิด -19 มันจะกลับมาระลอก2เท่านั้นเองนะคะ
ต้องการรับรู้ข่าวสารจากเราก่อนใคร เพียงกดปุ่ม See First ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880 900 800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ